ผลไม้ใดมีเปลือกหนา เนื้อสีแดง และมีเมล็ดมาก
คำตอบคือ ทับทิม
ประเทศไทยส่งออกผลไม้อะไรมากที่สุดในโลก
คำตอบคือ ทุเรียน
มะพร้าวจัดอยู่ในกลุ่มใด
คำตอบคือ ผลไม้
ผลไม้ใดเรียกในภาษาอังกฤษว่าดราก้อนฟรุต
คำตอบคือ แก้วมังกร
ประเทศใดปลูกกล้วยได้มากที่สุดในโลก
คำตอบคือ อินเดีย